ผม by KTO KTO Academy วันนี้เอาเทคนิค วันนี้เอาการทำงาน วันนี้เอาเวอร์ชันของการตัดลักษณะกึ่งของนะครับป๊อปทรีนะครับให้กับเพื่อนให้กับน้องๆ ให้กับช่างเสริมสวยนะครับโอกาสศึกษา ได้มีการเรียนรู้ครับได้มีโอกาสพัฒนานะครับพอยแรก ผมมีการเริ่มจอนะครับจอนี้ความผมก็คือเก็บลักษณะของด้านข้างหรือการยกนะครับหรือการฉาบความลายวางแนวลักษณะของ ครับเรามาเก็บตีนผมเก็บลักษณะของด้านจรเพื่อให้มันมีความ smooth มีความคมกลืนแล้วก็มีความสลวยและมีการลักษณะของทรงออกมาได้สวยงามเสร็จแล้วนะครับ เรามาเน้นลักษณะของตัวคอเคลียร์หรือลักษณะของด้านหลังหู การตัดขอบการวางลายการเน้นลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความคมกลืนแล้วก็มีความสวยงามครับอันนี้ก็เป็นเทคนิค นี่ก็คือการทำงานนี่ก็สไตล์เรานะครับคือตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเรามาดูช้อยหรือด้านสุดด้านหลังเราจะทำยังไงให้ดูศีรษะคุย เนะครับให้ศีรษะลักษณะของกึ่งนะครับไล่ลักษณะของการเปลี่ยนออกมาลักษณะของกึ่งออกมาได้สวยงามโดยการใช้หวีรองโดยการใช้หวีโดยการวางฉากของการวางฉากโดยการวางลายการวางแนวโดยการเชื่อมต่อนะครับจากด้านหลังหรือตัวคอเคลียร์นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์เรา คือตัวกรณีที่เราเสริมสร้าง คือที่เราพัฒนาเสร็จแล้วนะครับเรามากันขอบนะครับ วางลายวางแนวลักษณะขอบของทรงเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนแล้วก็มีสวยงามจากเทคนิคนะครับจากการทำงานจากการเสริมสร้าง การเรียนรู้นะครับจากการวางกรอบจากการวางลายจากการวางแนว ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความ smooth ความสวยงาม พอยแรกลายแรกแนวแรกและโซนแรกนะครับจุดแรกเราเริ่มจากจร สองก็คือหลังหูจุดที่สามก็คือความทุยจุดที่สี่นะครับคือการตัดขอบวางลายวางแนวจุดที่ห้านะครับคือการลดรูปแบบของคอลักษณะของจุดให้กลมกลืนกันเสร็จแล้วนะครับ มาดูด้านหน้าเลย ตากล้องขยับมาเลยนะครับนะ มาดูชัดๆเลยนะครับ จากด้านหลังหูไปหู ครับ ครับจากผม ไว้จอไว้ ลักษณะของความ โดยการยกและการยกโดยการดึงขานะครับโดยการตั้ง วางลายวางแนวของทรงการวางรูปแบบการตัดการไล่การตัวคอเคลียร์หรือลักษณะของกึ่งของลักษณะเปรตหรือไล่ของการในลักษณะกึ่งของ smooth ให้มีความกลมกลืนกันเสร็จแล้วเรามาดูนะครับช่วงท้ายทอยหรือตีนผม จากการที่เรา ขอบเก็บลายเก็บแนวเก็บลักษณะของ หรือเก็บลักษณะของความคุยให้ความเชื่อมต่อ ในที่นี้ความหมายก็คือหลังหูข้าพเจ้านะเสร็จแล้วนะครับเรามาการ เก็บ รายละเอียดของ ครับมาดูรายละเอียดของลักษณะของต่อช่วง ครับเช่นเดิมนะครับถ้าตีนผมละลายแล้วเนี่ยนะครับเราไปเน้นความคุยในที่นี้ ต้องมีองศา 5 องศาในการวางตัวยูเป็นตัว arrow นะครับ เป็นการตัดเป็นการไล่เป็นการวางกรอบเป็นการวางลายและก็การวางแนวลักษณะของทรงให้ทรงมีความ smooth ให้ทรงมีความสวยงามได้ทรงออกมาตามที่เราจินตนาการ อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับการ ชั่นนะครับของซีโจคารามี่ครับเสร็จแล้วนะครับนะ เรามาเน้นลักษณะของการตัดต่อหรือมาเน้นลักษณะของการสร้างความคุยหรือมาเน้นลักษณะของตัวเชื่อม เน้นลักษณะของด้านบนล่างให้มีการที่เชื่อมต่อนะครับหรือการสร้างความคุยนะครับจากโซนของซีกล่างเรามีการตัดขอบนะครับจากโซนของซีกข้างเรามีการกันขอบนะครับโซนลักษณะของตีผม เรามีการไล่เกรดให้มันมีความคุยกันครับโซนซ้ายโซนขวาโซนหน้านะครับโซนปีกก็ทั้งมวลนะครับเราจะเน้นที่ความกลมกลืนและมีความ smooth ความสวยงามครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บ เรามาดูขาแล้วเรามาดูขาอีกทีหนึ่งส่วนไหนนะครับที่มันมีความชี้ เราก็สร้างให้มันมีความกลมกลืนกันนะครับจากลายจากแนวจากโซนจากปีกนะครับ ให้ดูนะครับมีความกลมกลืนกันครับพอเสร็จแล้วนะครับเราได้ชุดตัดที่เราต้องแล้ว มาดูเทคนิคของการไล่กัน เราจะตัดยังไงในการใช้ไกตัดหรือไกนะครับการไล่ลักษณะให้มันมีความกลมกลืนกันจากโซนปีกล่างจากโซนด้านบน ด้านข้าง ตลอดถึงด้านจอนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับเป็นการทำงานในการตัดลักษณะของรองทรงหรือรองทรงหญิงครับเราจะมาเรียนรู้ เราจะมาตัดกันนะครับการตัดลักษณะรองทรง อะไรนะครับนะครับเสร็จแล้วนะเราเทคนิคของการใช้กรรไกรเลย เราจะใช้กรรไกรตัดนะครับเราจะใช้กรรไกรไล่ตรง เราจะใช้กรรไกรในการออกแบบครับอันดับแรกเรามีการฉีดน้ำนะครับลักษณะของผมมีความนุ่มนวลมีความซอฟต์มีความเสลอมา ที่สอง โซนของสีหน้า ให้มันดูสั้นดูลักษณะของคิ้วโดยการโน้มโดยการยกองศาครับให้อยู่ลักษณะคิ้วสูงกับคิ้วนิดนึง แบบที่สาม โดยการใช้ area เคลื่อนที่ของด้านข้างโดยการดึงโดยการตั้งฉาก การวางเกาะหรือการลักษณะของ มีกลมกลืน นะครับออกมาลักษณะสวยงาม ลักษณะของการไล่เกรดลักษณะของทรง จากหนึ่งจาก point หนึ่งจากลายหนึ่งจากแนวนะครับแล้วก็จากซีกหนึ่งครับนะเราดูเราตั้งฉากเอาโซนของส่วนหน้าและปีกหน้า ต่อโซนของด้านข้างและปีกข้างมาเชื่อมต่อกันนะครับหน้าการไล่การวางกรอบการวางลายการวางแนวเราจะเน้นลักษณะของการวาง body ลักษณะของรูปทรง การแล้วก็ยกนะครับครับสุดท้ายนะครับเรามาเก็บโคนด้านหลัง เราจะเก็บยังไงนะครับให้ดูศีรษะเขาโค้งเขามนเขาดีออกมาได้สวยงามนะครับเราควรดึงเราควรจะต้องยก เราควรจะต้องไล่ลักษณะของเส้นผม ความกลมกลืนแล้วมีความ แล้วก็มีความสวยงามจากการทำ จากการหาการทำงานจากการหาเวอร์ชันจากการรู้จากการทำงานสไตล์ economy ครับเสร็จแล้วนะครับเช็คของชิ้นหน้านี้ จากการเก็บ การวางของทรง การยก ครับก็เป็นอันว่านะครับทรงและรูปแบบเสร็จแล้วนะครับหน้าเดี๋ยวเรามาเป่าให้แห้งนิดนึงเรามาดูทรงนิดนึง ทรงที่เราตัดออกมาได้กลมกลืนมีความ smooth มีความสวยงามตามที่เรากำหนดไว้ ก็จะมาให้ดูนะครับนะ ครับ ว่านะครับเราได้ เทคนิคของการได้เทคนิคของการสอนเราได้เทคนิคการรอยนะครับในลักษณะก่อนเป็นตัดของทรงหญิงก็สวยงามอยู่ขนาดไหนนะครับนะ นะครับว่าทรงและรูปแบบนะครับการทำงานในเวอร์ชันของเรา ก็รูปแบบในการตัดแล้วทรงในรูปของการไล่ทรงออกมาเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนและมีความสวย จากเทคนิคการทำงานจากเวอร์ชันนะครับจากความเรียนรู้และจากการที่เราพัฒนานะครับอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือทำงานนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์เรานะครับ KTO Academy ที่เราเผยแพร่ KTO Academy ที่เราแชร์ KTO Academy ที่เราแบ่งปันในสายวิชาชีพซึ่งกันและกันครับโอกาสหน้านะครับ ผมและทีมงาน KTO Academy ก็จะเอาตรงนี้มาแพร่มา และบอกโอกาสกับเพื่อนๆนะครับ ในสไตล์ KTO Academy ครับเราพบกันแล้วเจอกันนะครับ Every นะครับในสไตล์อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy ช่างเราไม่ทิ้งกันนะครับสวัสดีครับ